สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยอยู่กับผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้เจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับฝากด้วยไลน์แอดของเราพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับสามคู่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับไปเริ่มที่เวลาสี่ทุ่มเลสเตอร์ซิตี้อันดับสิบห้าจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีอันดับสิบเลสเตอร์ยี่สิบสี่แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เซาท์แฮมป์ตันมา ศูนย์หนึ่ง นะครับแน่นอนตัวหลักเจมส์แมดิสันฮาวิบานครับข้างหน้ามีตัวเลือกทั้งเจมี่วาร์ดี้กับเคริชีอีเฮียนาโชเจอกับเชลซีสามสิบสี่แต้มนะครับเกมที่แล้วปลดล็อกเปิดบ้านชนะลีดมาแบบหืดจับ หนึ่งศูนย์ นะครับกรัมพอตเตอร์ก็มีตัวหลักๆนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสมาเตโอโควาซิชจอเฟลิกลาฮิมเซอร์ลิงคายฮาแวร์ดพวกนี้ครับเกมแรกเจอกันเชลซีเปิดบ้านชนะมา สองหนึ่ง นะครับก่อนเกมเขายกให้เชลซีบุกมาเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆอย่าลืมว่าเชลซีพักน้อยกว่านะครับเพราะว่าเพิ่งเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับดอร์ทมุนด์มาครับการจะบุกมาชนะเลสเตอร์แม้ว่าช่วงหลังฟอร์มแย่ครับแต่ว่าเกมนี้เล่นในบ้านนะครับผมว่าเลสเตอร์สู้ได้ครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยคู่นี้เชียร์เลสเตอร์นะครับ คู่ต่อมาสี่ทุ่มเหมือนกันครับท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับสิบสี่สเปอร์สี่สิบห้าแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้วูฟมา ศูนย์หนึ่ง นะครับตัวหลักเปียฮอยเบียกซนเฮงมินเดยันครูเซฟสกี้แฮร์รี่เคนเหมือนเดิมเจอกับฟอเรสต์ยี่สิบหกแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเอเวอร์ตันมา สองสอง นะครับมอร์แกนกิฟไว้บันดันจอห์นสันหน้าเป็นคริสวูดนะครับกองหน้าตัวใหม่ฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วสองนัดครับในเกมลีกสเปอร์บุกชนะ สองศูนย์ แต่ว่าเจอกันในคาราบาวครับฟอเรสต์เอาคืนนะครับเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมสเปอร์ยังเป็นต่อพอสมควรนะครับฟอเรสต์อยู่ในช่วงฟอร์มแย่ครับไม่ชนะใครมาสี่เกมจะว่าไปยังไม่ปลอดภัยต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นอยู่นะครับในขณะที่สเปอร์เองพักน้อยครับเพิ่งเล่นกับมิลานในแชมเปี้ยนส์ลีกมาแต่ว่าผมว่าเล่นในบ้านนะครับยังไงเจอฟอเรสต์เกมแบบนี้เป็นเกมที่สเปอร์ต้องสามแต้มกลับมาเน้นในลีกนะครับวัดใจสเปอร์ครับการันตีหนึ่งลูกเป็นลุ้นเม็ดสองเชียร์สเปอร์นะครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับไปดูคริสตัลพาเลซอันดับสิบสองจะเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้รองจ่าฝูงครับพาเลซยี่สิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้วิลล่ามา ศูนย์หนึ่ง นะครับอับดุลลาดูคูเร่ติดโทษแบนคืนนี้ลงไม่ได้ครับแนวรุกมีจอร์แดนอายิวไมเคิลโอลิเซ่และได้วิลฟริดฮาฮากลับมาตั้งแต่เกมที่แล้วนะครับเจอกับแมนซิตี้ห้าสิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลมา สองต่อศูนย์ นะครับทำให้พวกเขาตามหลังอาร์เซนอลอยู่ห้าแต้มครับและแถมซิตี้จะต้องมีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกวันอังคารกับไลป์ซิกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามผมว่าเป๊ปก็ต้องเน้นในลีกเหมือนกันนะครับเพราะว่ายังตามหลังอาร์เซนอลอยู่ครับวัดใจตัวหลักอย่างโรดี้กีลิชพวกเควินเดอบรอยนะครับกองหน้าเออร์ลิงฮาแลนด์เหมือนเดิมเกมแรกซิตี้เปิดบ้านชนะมา สี่สอง ครับคู่นี้ก่อนเกมแมนซิตี้ยังบุกไปเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับผมว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายของแมนซิตี้แน่ครับอย่าลืมว่ามีเกมกับไลป์ซิกในแชมเปี้ยนส์ลีกรออยู่วันอังคารนะครับการจะบุกมายิงขาดตามแฮนดิแคปยากครับวัดใจพาเลสนะครับผมว่ามีเซอร์ไพรส์ครับเกมนี้เสมอได้หรือแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวเชียร์คริสตัลพาเลสครับ สรุป สาม ทีมชอบเจ้าถิ่นหมดเลยนะครับเลสเตอร์ ท็อตแนมฮอสเปอร์และคริสตัลพาเลซครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยไลน์แอดของเราพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ